โอเคครับผมทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวอ่าทั้งปลดแบนแล้วก็ทั้งโปรนะครับของเซิร์ฟ ห้าจี นะครับผม โอเค อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะปลดแบนโดนแบนยังไงนะครับ โดนแบนขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า ขึ้นอย่างนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมคิวมันออกนะครับ อ่ะโอเค อันดับแรกเราต้องมี วี พี เอ็น ก่อนนะครับ วี พี เอ็น อะไรก็ได้นะครับหรือถ้าใครไม่มี วี พี เอ็น ก็คือรีอ่ารีเราเตอร์อินเทอร์เน็ตของเราอะละอ่า ตามปกติ โอเค ก็แค่ไปถอดปลั๊กแล้วเสียบใหม่รอห้านาทีนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมมี วี พี เอ็น ไง อ่ะโอเค ก็เราก็กดเชื่อม วี พี เอ็น ก่อนนะครับ อ่า ระหว่างรอเชื่อม วี พี เอ็น แล้วครับนะครับ เราก็มาล็อกอิน ล็อกอินปลดแบนไว้เลยนะครับ โอเค วี พี เอ็น เชื่อมแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกอินปลดแบน อ่าโอเค มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ถ้าตอนแรกมันจะมีให้สร้างคีย์นะครับ แต่ผมสร้างไว้แล้วนะ รอบหนึ่ง โอเค ผมก็กด next ได้เลยนะครับ ผมสร้างไว้แล้ว สร้างรอบเดียวนะครับผม ยกเว้นโดนแบนใหม่ก็ค่อยสร้างใหม่นะครับ โอเค อันนี้มันก็บอกให้เปิด launcher เกมนะ เราก็เปิดขึ้นมา แล้วก็กดโอเคไปเลยนะครับ โอเค กรุณาบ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 านะครับ อ่ะ โอเค ปลดสามเลยแล้วเดี๋ยวผมรันโปรเลยแล้วกันนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ ใส่รหัสนะครับ อ่า โอเค แล้วเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะ โอเค พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ล็อกอินได้เลยนะครับ มันก็จะล็อกอินได้ แล้วเราก็กด disconnect ไอตัวนี้นะครับ แต่ อ่า โอเค แล้วเราก็โอเค เมื่อผมเข้ามาในเกมแล้วก็ รอสักครู่ อ่ะ ตอนนี้คือโปรผมก็ติดแล้วนะครับ แต่เออทุกคนไม่น่าจะเห็นโปรผมนะ เพราะว่าโปรผมมันการถ่ายจอนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวผมก็จะเล่นล็อกให้ดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค ก็
คนจนจนไร้รสนิยมถ้าเราได้เดินเคียงข้างกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วิ่งยี่สิบสอง
พี่ต่ำได้
เร็วพี่สี่สิบ
สิบหกสิบหก
เสียงยังดัง
ห้าเร็ว
ถึงเลยนะ
สิบหกสิบหก
ไอ้คาเนเกะ
โอ้โหสี่สิบหก
ไม่ไม่ใช่ไอ้คิรัว
อ่ะ โอเค แล้วผมเนี่ยปะมันก็จะล็อกแหละปะเดี๋ยวผมเปิดโปรเลยแล้วกันครับ คือทุกคนจะไม่เห็นนะแต่มันก็จะเห็นแค่ผมนี่แหละ
เอาเอาเอาไปยิงตายบ่อยๆนะตาย
โอเคผมก็เปิดอะไรตามของผม
ไอ้เป็ด ตายที่
ใครอยากลองก็ลองเลยนะครับ
ตาย ถ้ากูมีแกมวิ่งฟาร์มก็ว่าไปอย่าง
โอเค แค่สามนะ ดูดิ ตึงอ่ะ โอ้ตึงมาก อ่ะ โอเค
เฮ้ยอะไรอะ
อ่ากด
ไม่หลับ
แท็บปิดนะครับ อ่า
แต่รับไม่เยอะ
แล้วก็เอาของลองไปลองยิงเลยละกัน แตกหรือเปล่า โปรดีหรือเปล่า ถ้าโปรไม่ดีก็ยิงไม่แตกนะครับ ถ้าโปรดีก็คือยิงแตก โอเคเดี๋ยวผมอ่าปรับล็อกให้มัน
เธอเธอ
ควบคู่กับ
นางเอก
ได้ได้ได้
อ่าความ
ละคร
รอแป๊บ
สามารถของ
ส่วนฉัน
รอแป๊บแป๊บนึง
หน่อยละกันครับ
เป็นแค่ผู้ชมที่ได้พบเจอกันอยู่ทุกตอน
เอ้า
หิวแล้วน่ะหิวแล้วน่ะเฮีย
ตัวฉันแค่พึงกังวล
โอเคล็อก
ดูฉันแค่
ไอกิโล
นี่
คนจนๆ
มาขายดิเฮ้ย
ไร้รสนิยมถ้าเราได้เดินเคียงข้างกัน
โอเคโอ้โห
ไอเชียผมขอสี่สิบห้าได้ไหม
โคตรตูดหัว
เธอเหมือนกับท้องทะเลที่ใหญ่กว้าง
ดูดิ ไอตัวนี้ก่อนเลยเปล่า
ต้องเขาเปิดอะไรวะเนี่ย
ส่วนฉันก็เหมือน
หาไม่หนึ่งพันครับ
กับ รถเมล์ที่ยืน
ตายหนึ่ง
ไม่รู้
ว่าง
กิโลเร็วหาไม่
ไม่ได้บรรจบมา
เฮ้ย
หนึ่ง
เจอกันไม่มีทางออกมา
พันครับ ครับ
โอ้โห มีปืน
ไอกิโลวะ
อย่างนี้ก็มีปืนก็สวย
ฮัลโหล
สดชื่นเลยอย่างนี้
โอ้
โอ้โห ยิงไอตัวเนี้ย ผมสู้แม่งได้เนี่ยไอเนี้ย
วงศกร
บอกแล้วให้ระวังมากไป
วงศกร เออ
นั่นมัน
อุ้ยเออ
โอ้ยเหี้ยไปแตก
มายิงมันนะ
อุ้ย
แตก
โอเคแล้วเบ็ดผมให้ไง
แตก คือยังไง ไอ้พวกนี้โดนอ่ะ
ก็มึงหมุนก็ได้ ฮะ เนี่ยคนคนรออยู่เต็มเลยอ่ะเห็นไหม
เอ็ม มึงโอนให้กูไปไหน
ไม่
เอ๊ะไอ้กูโคตรโกง
ไม่เอ็กซ์มันกดไม่ได้กูกดเอ็กซ์กี่บูมันเป็นเอ็ก
ไม่ไม่ไม่กล่อง คอมคอมพังแล้วด้วย เออการจอนอคอมพังแล้วนะ ไอโก้ ไอโก้
กระโดดลงมากระโดดลงมา ที่เห็นของ เดินออกมาดิเฮ้ยโก้
เฮ้ยมันออกโซนตรงไหนวะ
นี่โกโกโก
นี่ตรงนี้
โกโกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดินเดินมาเดินเดินออกมาตรงนี้ตรงนี้
เออ
ถ้ามึงยิงกูแล้วจอแดงอีกนะกูไม่ใช่ละ
เอ้ย ไม่ใช่แล้ว กูว่ามึงมั่วแล้ว
ไม่กูว่าข้างหลังมึงอะนะ
ไม่แดงนะ
เอายัง แล้วจะเอายัง คือลีลา เอายัง
ขอขอหนึ่งนะเดียว
เฮ้ยไปโอ้
อ่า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 พวกเองมาอยู่ตรงนี้นะ ถ้าผมยิงได้ก็คือใครเก็บของเก็บของก็เก็บเลยนะ
นั่นมันขึ้นไปจอแดงกูไม่ได้เกี่ยวมึงอะเกี่ยวพ่อมึงอะ
ผมไม่เก็บ
มันขึ้นไปจอแดงแล้วนะ
อ่ามาดิ
หาหนึ่งพันครับพี่
แค่ ที่หน้ามึงอะมันขึ้นไปดาดฟ้าแล้วน่ะ
รอเก็บไปเฉยรอเก็บไปเฉยผมไม่เกี่ยวรอเก็บ
โก
ไหน
ไปเฉย
โคตรแม่มึงอะ ไปไปห้องหนึ่งไหมมันขึ้นดาดฟ้าแล้วน่ะมึงดูดิ
หาหนึ่งพันคร
ไม่หันึ่งหนึ่งนี่แหละตรงนี้แหละ
บ
มีพยานเนี่ยว่าใคร
ไม่ตรงนี้เลย
ห้องหนึ่งก่อนตัวละคร
ตึงกว่ากัน
ตรงนี้เลยครับ
ให้
ว่าใครตึงกว่า
ตรงนี้เลย
ห้องหนึ่งเฮียมึงเห็นข้างบนไหมน่ะ
กัน คือมี
ไอโก้
ตรงนี้เลยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
พยานอยู่นะ
มึงเห็นข้างบนปะ
โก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 
ไหน
ไอโก้
ก็เอาแม่งดิ เอาแม่งดิ เอาแม่งดิ
ไอโก้มึงมารับตัวละครกูก่อนโกรับเข้าเนี่ย
เยโน่
ไอโก
เฮ้ยตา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 ย
เทริโกไปหนึ่งกับผมดีกว่ามาผมเจอตัวละครให้เทริโก
ไปดันดุ้งเลยนะ
เทริโก
เฮียตามไปกด
ไปหนึ่งกับผม
ไอ้เหี้ยกูเกือบ
เนี่ย
ดีกว่าผมเจอตัวละครให้
ตายกูเกือบตาย เมื่อกี้กูเกือบตาย
ฮัลโหล
ไอโก้ไอโก้โก้
แต่มันก็เกือบตาย มันก็เกือบตาย
เทริโก้เทริโก้มึงมึงมารับตัวกูมากูขายให้กูมามา
ครับครับ
เทริโก
เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาแม่งเลย เอาไอ้เชี่ยนี่ก่อน
หิวอะไรอ่ะหิวหิวเฮียอะไรกัน
เฮ้ยทุกคน ทุกคนผมเอามันก่อนนะ
ไอโก้หลังหลังโก้โก้ บอกว่ามารับตัวละคร
<laughs>
ไปหนึ่งกับผมไหมผมเจอตัวละครให้เอาเปล่า
กูบอกว่ามารับตัวละคร มารับตัวละคร
คือพวกเองก็จะเอาผมอย่างเดียวเลย
รับตัวละครกูผมเจอตัวละครให้
ไอ
โปอะไรวะ
ไอโก้มารับตัวละคร
ไอ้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 เทเลโกโป
ไอไอโก้
เฮ้ย คือมาถึงเองจะภูมิวงโบเลงมันไม่ได้
เร็วเป็นตัวละคร
ด้วยขอด้วย
ไหน
โอ้ยเหี้ย
ไอ้โก
เติมนี้เติมนี้เติมนี้เทเทเท
อะไร
ไหน
เติมนี้เติมนี้เดี๋ยวโตเทสด้วยเดี๋ยวเป็นตัวละครให้
ไม่ต้องไป
หกหกบาทน่ะเหรอ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปไอ้โกยโป้ยไปดิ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 หนึ่งดินะ
โทริโกโทริโกมึงรับตัวละครของกูขายให้เนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นตึกไหวคิวเลยโก
มันมันไม่อยากรับเดี๋ยวมันก็จะโดนแบนแล้ว
ไอ้โกยโป้ยเหี้ย
มันจะตาย
ไอ้โกยโป้
มันจะตายไอ้เหี้ยมันจะตาย ไอตัวไอไอลูกซองไอลูกซองควงจะตาย
ไอ้มึงปากอันนี้ควาย
ไอ้โกกูบอกว่ามารับตัวละครโกโกกูบอกว่ามารับตัวละครโกโกหลังหลังโกโกหลังโก
เจ๊โกโปติดนะไอ้เหี้ย
ไอ้โก
มีไอโกะมันมันมีมีกิ้งกี่คนเนี่ย
โปมันล็อกหัวเฉย
อย่าไปหาเล่นอย่าไปหาเล่นไก่โกะเด้
เด็ดมึงไปหนึ่งมาเด็มึงเสียเซตฟรีนะไอ้ควาย
กูกลัว
ไหน ไหนคนไหนจะหนึ่งหนึ่งกับผมเนี่ย
นี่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 
มาดิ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 
เลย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 
ไอ้
ไอ้
โก
ไอ้โกไอ้โกมึง
ให้ทุกคนเป็นพยานเลยว่าใครแพ้ใครชนะ
ไม่ไม่
ตอนนี้กูชนะว่ะกูชนะ
ได้ได้ผมขอหนึ่งหนึ่งกับมันก่อนผมขอหนึ่งหนึ่งกับมันก่อน
กูลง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 เลยโกร้านนึงเอาเอา
ลงของร้านเลย
เฮ้ยมึงไปยืน
เออ มาดิมาดิ
ไอ้โกไอ้โก
เฮ้ยมันจะตายมันจะตายมันจะตาย
ลงลงลงเลยโกร้านนึงอ่ะดิ
มันกูไม่เล่นหรอก
ตายไอ้มึงโดนหัวมันอ่ะ
นั่นน่ะไปเล่นกับแม่มึงอะ
ไอ้โกขึ้นตึกไหมโกโกขึ้นตึกไหม
เออโกเล่นตึกก็ไปไอ้โก
จะรออยู่เฮ้ยเหี้ยกวนไอ้กวนไอ้
ดูมัน
<laughs>
ดูมันยิง
โกไหม
เหี้ยตีตาย
ปริโกนิดนึงกับผมเปล่าห้องนี้หนึ่ง
ไหน
ที่ที่ถือได้ถือได้มือตายแทน
ไหนเองจะหนึ่งหนึ่ง
อันนี้นะ
ไอ้โทริโก
เดี๋ยวมึงเดินทัน
ไอ้โทริโกมึงรับตัวละครไอ้บอกกู
อย่าไปขวางทาง
ไอ้โกมึงรับตัวละครไอ้บอกกูไหม
นี่แล้วพวกเองมายืนอะไรกันเต็มเลย
เดี๋ยวกูรอของจะชั้นนึงนี่เนี่ย
กูถ่ายมาดิเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ทุกวัน
ถอยมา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 
กูบ่อยนะไอ้เหี้ยนี่ควายจริงรู้มันโปรจะไปบวกกับมันอีกโง่
เออไอ้ควาย
ไม่โปไม่ได้โปไม่ได้โป
คนเก่ามันหิวไง นี่ไงหิวเป็นเหตุสังเกตได้
ควาย
หิวไงไอ้โกกูขอดิ
เอ้า
ไอ้โก
คือทุกคนเขาช่วยกันยิงไงขอบคุณมากครับที่ช่วยผมยิง
ไอ้โกมึงได้อะไรบ้างดูดิ ไอ้โกมึงได้อะไรบ้างดูดิ
แจกเลย
ไอ้เหี้ย
โกะได้อะไรบ้างดูดิ
ไอ้เโกโปไอ้เหี้ย
อะไรเฮ้ย
ตายเลย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยตัวนี้โกมาทับ
โอ้โห
โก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 
เลยเพื่อนโกโกเอาเลยเพื่อน
ปืนเดียวดิปืนเดียวดิ
อันนี้คนอันนี้
ขึ้นมาไอ้โง่
ไอ้โกเลยเพื่อนโกเลยเพื่อน
เฮ้ยหลบดี เดี๋ยวเอาให้พวกมึงไปเก็บของ
เออดีดีดี
เดี๋ยวของเดี๋ยวกูแจก
รับที่รับที่หน่อยรับที่หน่อย
โกมึงเอาของให้แลกกับตัวละครด้วยตัวละครแรก
ควายกระจอกมาดิโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ปาร์ตี้ปาร์ตี้
เอาเลยโก
ดูดูยังเล่นขอบโซนมุดอยู่ในโซน
โกโกที่ด้วยโกโกโกเพื่อน
เฮ้ยมึงเอ้ยระหว่างโกกับโกไปด้วยกันเลย
โกโกที่ไหนโกโกที่ไหน
ไอ้นี่อ่ะไอคนไอคนชื่อก๊อตน่ะไอคนชื่อก๊อตมันเป็นหัวตี้อ่ะ
ไอ้กัดไอ้กัดตีไอ้กัดตีโก
ฮัลโหลที่ผมหน่อยเลขสิบเลขสิบเลขสิบ
กัดตีโก
ไม่ไม่ไม่เลิกเล่นนะเลิกเล่นนะเล่นโง่พันเนี่ยไอ้เหี้ย
โกมันท้ามึงขนาดนี้เป็นกูกูไม่ยอมนะ
ป้าป้าถอย
เออดี
ไม่กล้าออกโซนหรอก
ออกแม่งเลย
ออก
ไอ้โกต้องการต้องการ
โอเค ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าผมตายก็คือผมแจกของละกันงั้น
มีปัญญา
ลุยแม่งเลย
ไอ้โกกูบอกว่าเอา
เอาดิเอาดิเอาดิโก้แล้วเว้ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
พันหลังพันหลังโคพันหลัง
เฮ้ยมันนี่มันนี่ผมมันไปไหนแล้ววะ
ไอ้เหี้ยตัวสองตัวโป
แล้ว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 มึงรู้ได้ไงโกไอ้โกมึงรู้ได้ไงไอ้โกมึงรู้ได้ไงโกมึงรู้ได้มึงรู้ได้ไงว่ามันหายไอ้โก
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันโผล่มาแล้ว อ่ะหลุดครับนะครับ หลังจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็โดนแบนตามระเบียบนะครับ ก็ว่าก็คือเวอร์เกินนะครับผม กระโตกกระตากเกินนะครับ ก็เวลาเล่นก็แนะนำให้เนียนๆนะครับผมแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ตัวฉันแค่พึงกังวล ดู